สว่านมองหน้าก็คือรู้เลยว่า
วันนี้ไป
จตุจัก
จตุจัก
เย
ร
้ คุณพิมพิสาคะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่ต้องไปสนใจมันเป็นเรื่องเรื่องปกตินะคะทุกคน อันนี้เรื่องปกติ
ให้อะไรอะไร
ไม่เป็นไรอ่ะ
นี่ สภาพมันไปถ่ายรูปเนาะ ทำไมคะเป็นคนสวยใช่ไหม
ไม่สวยที่นั่นมันมา
อันนี้ออกอากาศได้นะคะ
นั่นสิ โอเคเดี๋ยวตัดภาพเลยแล้วกัน ใจใจตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ล้างไม่ดีอีกแล้ว หาสวนไม่เจอค่ะ กับช่
จริง เดินวนตรงนี้แล้วก็เจอตรงนั้นแล้วก็เจอทางไปที่เป็นป่าอะไรก็ไม่รู้ นั่นสินะ
สภาพเราเหมือนคุณยายคุณยายคนหนึ่งที่ นั่นแหละค่ะ
อยู่ <laughs> ยายได้มีมอ่ะ
ภาพเราเหมือนคุณยายคนหนึ่ง แต่ว่า ว่าใจอีเฟิร์นถ่ายไหม
หันหลังไปหันหลัง ไม่ไปถึงไม่ต้องหันหน้ามา
เหี้ย
โอ้ยรู้เรื่อง
โอ้โหดีมาก
งงไม่ไม่ต้องหันหน้ามาเอ๊ะ
แปลก
งงมาก เหมือนอีเฟิร์นจะบอกว่า body ให้แต่หน้ามึงไม่ได้
โอ้ไอ้ที่แบบเอาเอาเอา หยุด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  ครึ่งตัวนะ
เออเออเออ welcome welcome
เชื่อปะเนี่ยเนี่ยไม่ไม่นี่เหลือ
เออไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้รูปดีๆผม เอามามา เออเลิศ วิ กระสวิ เนี่ยแสงมันจะเข้าฝั่งนี้
ไอ้ยี่เคคนหรอก
แสงเข้าฝั่งนี้เธอ
คำศัพท์น่าเกลียดมาก
แสงเข้าฝั่งนี้
จะเข้าฝั่งนี้เหรอ
แต่เหี้ยแม่เย็ดมึงอ่ะ
ๆไหนๆขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็ไปเลยถ่ายภาพ
เออรอรอ
ใครจะถามแม่ถามว่ามึงไปไหนปั่นสนามหญ้าเยอะจัง ระบบไหน
ไปสวน เออเลิศเลิศเลิศอ่ะตัวแม่อ่ะแอนอีกแอนอีกเออ เออ
ใหญ่เบิร์ด
คุณว่ารูปนี้จะรอดหรือร่วง
ฮะ
ไปขึ้นตัว
เขาบอกความเด็ดไม่ใช่เหรอ
ที่สุดคือ เทพยดา
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกสวย
รู้สึกว่าเครียดเครียดกับมันนะคะ มันมันคือคนนั้นนะคะ
ไม่น้อง
ใช่ ที่มันพูดอยู่อะค่ะใช่
พี่ครับพี่ครับผมว่าตรงนี้มันเล็กไปหน่อยไหม
อ๋อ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 
เป็นไงบ้างคะ
แมงบอบินบินผ่านไปเมื่อกี้
มันเกี่ยวอะไรกับคำถามคะ หนูไม่เข้าใจจริงๆเลยค่ะพี่
นี่ก็ไม่เข้าใจนะคะ
ค่ะพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ใช่เลยแต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้
เจอแล้ว
เก็บอาการอีกเป็นไรอ่ะ
โอ้ย ตอนนี้เจอสวนแล้วเป็นไงบ้างคะทุกคน
เย้
มันเป็นไรอ่ะ
ดีจังมาก
เป็นไร
เจอปะ
เจอเจอ
หน้าเป็นผมแล้วเมื่อกี้ตะโกนมึงตะโกนดังมากคือแบบ
ตอนนี้ต้องแต่งหน้าก่อน
อยู่ตรงข้างหูอ่ะ
อ่ะ
ไม่ไหวแล้วยังไหนอะ
โหนี่เราแบบคนที่สูงร้อยเก้าสิบมันเท่อย่างนี้เอง
เดี๋ยวแล้วคุณพี่แต่งหน้าเนี้ยนะ
ไปดูด้วยอ่ะ
ลิปกูด้วยซ้ำอีหน้าหมา
อุ้ยปาก
ใช่มีลิปปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งหน้ากันก่อนค่อยไปเจอที่ น่ารักมากเลย
ไม่ได้หมายถึงมึง
กูก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเป็นกู
ก็ไม่ต้องบอกแค่หมายถึง เนี่ยถ่ายไปประมาณแหละก็เราไป
ฉันบอกว่าฉันถ่ายไม่ถ่าย
เพื่อนบอกก็ถ่ายไปเลย
ถ่ายเลยคือพิมพ์แบบถ่ายถ่าย
แล้วกูอยู่ไหน
ฉันเป็นเกย์และแน่นอนว่าฉัน
ฉันก็เป็นเกย์
มีแว่น
ฮะ
อ๋อ
แค่อยาก
อะไรวะ
ฮะ
บอกไงแค่อยากบอกแค่อยากบอกเป็นประโยคบอกเล่า
เออประโยคบอกเล่าจะมาหาได้ป่ะเฮีย รำคาญ
แล้วหน้ากูไปไหน มึงก็ไม่สวย มึงก็ไม่นี่ไม่สวย
ไม่สวย พบเจอคนที่อยากมีรูปเดียวแต่ว่าหน้าก็ไม่สวย ก็ไม่สวยเลยจริงๆ
สวยกว่ามึงนะคะหน้าหมา
ไม่ต้องพูดเนาะ
เออมึงสวยมากมั้งคือมีแว่นแล้วทรงพลังมั้ง
ใช่กูสวยมากขอบคุณขอบคุณที่ชม
เออไม่ได้พูดเลย
ไม่ต้องพูดถ่ายถ่ายรูปไปใส่แก่
เออ มีแว่นแล้วมึงทรงพลังปะ
ถ่ายรูปแล้วไปใส่แก่
คิดว่ามึงเป็นพระสงฆ์เหรอใส่แว่นแล้วทรงพลังอ่ะ
แน่นอนไอ้เหี้ยมาส่งไอ้เหี้ยกูใส่สีส้มกูมีสีส้มเนี่ยสีส้มเต็มเลยในอีห่า
บาดตาบอดสี ที่มันส่งเหรอใส่แว่นแล้วทรงพลังอ่ะ
แรงมาก
ตาบอดสีเหี้ยอะไรนี่ก็สีส้มเนี่ยว่าไปสีอะไรสีเขียว สีเห็บ
ฟาดเลิก
แน่นอน
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นคนสวย
อืม